ประวัติ พระธาตุสีดา เรียบเรียงโดย นายสุบรรณพงษ์จันโอ ผู้อำนวยการตรวจสอบภายในสภ.ป.ศรีสะเกษเขต1
จัดสร้างวิดีโอโดยนายธนธร สิมาฉายา
ประวัติพระธาตุสีดาบ้านด่าน ตำบลด่าน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ พระธาตุสีดาตั้งอยู่บริเวณโนนธาตุซึ่งเป็นวัดเก่า ประจำเมืองสีดา ถูกปล่อยให้เป็นวัดร้าง และมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม จนไม่มีผู้คนกล้าเดินเข้าใกล้ กลัวผี จนปีพ.ศ. 2514 การไฟฟ้าได้นำโรงไฟฟ้า พร้อมเครื่องปั้นไฟแบบดั้งเดิมมาติดตั้ง เพื่อปั่นไฟบริการจ่ายไฟให้ชาวบ้านด่าน ทำให้ต้นไม้ใหญ่ถูกตัดโค่นทำความสะอาดพื้นที่ ถูกใช้สำหรับเป็นโรงไฟฟ้าและบ้านพัก ปีพ.ศ. 2535 พื้นที่บางส่วนใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างศาลาอีสานเขียว ทำให้องค์พระธาตุดูน่ากลัวน้อยลง ผู้คนกล้าเข้าไปสักการะ และคิดหาวิธีการที่จะบูรณะขึ้นมาใหม่ จากความคิดริเริ่มของลูกหลานชาวบ้านด่าน ประกอบด้วย พระคุณเจ้าวัดแจ่มฟ้า วัดบ้านด่าน ชาวบ้านด่าน ที่มองเห็นความสำคัญและกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ จึงตกลงหาทุนบูรณะองค์พระธาตุ สร้างครอบองค์เดิม และวางศิลาฤกษ์เมื่อ 15 พฤษภาคม 2546 ก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรม สีโคตบูรณ์ ทรงเหลี่ยม แบบองค์พระธาตุพนม กว้าง 5 เมตร ยาว 5 เมตร สูง 29 เมตร งบในการก่อสร้างทั้งหมด 6 ล้านบาท สวยงามทั้งด้านนอกด้านใน
องค์พระธาตุสีดาตั้งอยู่ริมถนนหลวงแผ่นดิน หมายเลข 2086 ราษีไศล สุวรรณภูมิ เขตหมู่ที่ 13 ตำบลด่าน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ
เฮาซอยกันมาตั้งแต่ต้นนะครับจนฮอดมื้อนี้นะครับด้วยความปลื้มปิติยินดีด้วยความชื่นชมในบุญบารมีของพี่น้องครับโดยเฉพาะตอนนี้ทางองค์พระธาตุสีดาของเฮาก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเป็นมงคลในชีวิตเฮานี่ล่ะนะครับได้เป็น
<laughs>
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อะหังวันทามิ อิทะ ปฏิทิตา พุทธสารีริกธาตุโย ตัสสานุภาเวนะ
พระธาตุสีดา ด้านหน้าซุ้มประตูมีรูปช้างขนาดใหญ่สองเชือก เชือกแรกชื่อพลายพระเสวตกุลชร ส่วนเชือกที่สองชื่อพลายปะลิไลยกะ เป็นช้างคู่บารมีขององค์พระพุทธเจ้า ช้างมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับเมืองสีดา ตามตำนานนิทานชาดก กาลครั้งหนึ่ง พระอินทร์แปลงร่างกลายเป็นพญาช้างเผือก ลงมากินและทำลายกินต้นพร้าวของนาง
นางแม่ม่าย
ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนางนมของเจ้าเมืองสาเกตตกุลนคร หรือเมืองร้อยเอ็ด ช้างได้ทำลายต้นข้าวเสร็จได้หนีเข้าป่าไป แล้วเยี่ยวไว้
นางแม่ม่าย
ตามไปเกิดกระหายน้ำเลยดื่มเยี่ยวช้างเข้าไป เกิดตั้งครรภ์ถึงกำเนิดบุตรชายที่มีดาบสีคันชัยติดหลังออกมาด้วย จึงตั้งชื่อคันธนาม ต่อมาคันธนามได้ช่วยนางสีดาไม่ให้ถูกยักษ์จับกินเป็นอาหาร ทั้งสองได้อภิเษกสมรสกัน คันธนามได้ครองเมืองจำปา นางสีดาเป็นลูกสาวของเจ้าพระยาจำปา ที่มีรูปร่างสวยสดใส งดงาม จริยวัตรเพียบพร้อมเป็นกุลสตรีที่ชาวเมืองรักมาก เป็นธิดาในดวงใจผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระยาจำปามาก การตั้งชื่อเมืองสีดาน่าจะมาจากนิทานชาดกเรื่องนี้ คล้ายการตั้งชื่อเมืองศรีสะเกษจากตำนานศรีพฤกเทสวนของจังหวัดศรีสะเกษ พระธาตุสีดาเป็นปูชนียสถานที่สำคัญ เป็นองค์เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สวยงามในดินแดนอีสานใต้ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางผ่านไปมา ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์จะได้สักการะ ถ้าหากท่านไม่มีโอกาสได้ไปสักการะองค์พระธาตุพนม ก็สามารถมาสักการะองค์พระธาตุสีดา ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้ ชาวบ้านด่าน ตำบลด่าน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ได้กำหนดการถวายการสักการะบวงสรวงองค์พระธาตุสีดา ในวันเพ็ญเดือน 3 ของทุกๆปี การเดินทางมีถนนที่สะดวก ทางหลวงแผ่นดินผ่านไปมาสะดวก
ยอดงามๆรอบสุดท้ายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายพี่น้อง เอาพาไปข้างในเลยครับ ขบวนพาเข้ามาเลย อีกรอบหนึ่งก่อน
ครับพี่น้องชาวบ้านด่านเราทุกหมู่บ้าน โอ้
ผู้ใดมา
มาถวายสักการะ
ออกกำลังกายเลือดลมไหลดีนะครับ ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เด้อครับพี่เนาะ
ทำดีย่อมได้ดีครับ ไม่มีเหตุผล อื่นนะครับ ได้ดีแน่นอนพี่น้อง สาขาสีทองมีน้ำเงินแต่ทองนะครับ ไหลมาเทมา เอ้า เออ เออ เออ
ขอขอบคุณนายสุบรรณพงษ์จันโอ ผอ.หน่วยตรวจสอบภายใน สปป.ศรีสะเกษเขต1ผู้ให้ข้อมูล จัดทำโดย ทีมงานกกคันข่าวพลัดถิ่น บ้านด่านราษีไศล ขอบคุณครับ